สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับทางช่อง Lookmoo Studio นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ point แลกของรางวัลนะครับ เช่นค่าโทร หรือว่าแลกอินเทอร์เน็ตนะครับ มันเป็นอัปเดตใหม่นะครับ มันจะไม่เหมือนอันเก่า ก็เลยจะทำคลิปนี้ออกมาให้ดูนะครับ ว่ามันจะทำยังไง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lookmoo Studio ให้ด้วยนะครับ ก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราอัปเดตแอปพลิเคชัน My AIS นะครับ ตัวใหม่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ My AIS จะต่างกับรุ่นเก่าโดยทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่เราโหลดมาแล้วหรือว่าอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ก็แตะเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของผมนะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทรเบอร์แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น point นะครับ ที่เราสะสมไว้ วิธีการหา point ก็มันมีในช่องผมอยู่นะครับ ให้ไปหาดูเอานะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเราจะใช้ point แลกค่าโทร หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ให้เรามาแตะตรงคำว่าสิทธิพิเศษตรงนี้นะครับ ตรงกลางเลยนะครับ แตะเข้าไป แล้วเราจะเห็นว่าเขาเขียนว่า AIS Point ตรงนี้นะครับ ก็ให้แตะคำว่า AIS Point นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดู ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแลกสติกเกอร์ไลน์อันนี้ของรางวัล แต่อันนี้ผมจะให้ทำเรื่องการแลกค่าโทรหรือว่าอินเทอร์เน็ตฟรีให้ดูนะครับ เราก็มาแตะตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปแล้วเขาจะมีให้เลือกนะครับ ก็เราจะใช้อันไหนก็เลือกตามนั้นเลย ไอ้10คะแนนนี่ก็คือว่าเราแลกด้วย point 10 point นะครับ1 point เท่ากับ1คะแนนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเล่นโซเชียลแอป เช่น Facebook Line นะครับ เราแตะเข้าไปอ่านดูรายละเอียดได้นะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ก็แล้วแต่เราว่าจะใช้อันไหนนะครับ แลกโทรฟรี100นาทีทุกเครือข่ายก็มีนะครับ ก็20 point นะครับ 24 ชั่วโมง พวกนี้ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกเอานะครับ ว่าจะใช้ point แลกตัวไหนนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้แหละครับ สำหรับแอปพลิเคชัน MyAIS ตัวใหม่นะครับ ปี 2020 มันจะต่างกับรุ่นเก่าโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ข้างในนี้ก็จะแตกต่างกันมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ point ของเรานะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lookmoo Studio ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ